ขอลองอีกจักเทื่อได้บ่
ได้ คีย์บอร์ดเลย คีย์บอร์ด
ลองบอก ครับดีใจนะครับ ให้ว่าโง่ไผว่าบ่เจียมตัวกะสร้าง ในความ เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำลองพร้อมกันได้ไหมครับ มันแปลว่ารัก พี่รักหนูนะ วันนี้ก็ สิ่งเดียว ที่จะเป็นของขวัญให้หนู ของขวัญชิ้นนี้มันอาจจะไม่ราคาแพงมาก แต่พี่เชื่อว่าวันนี้หนูมีความสุข ขอให้ความสุขวันนี้ มันอยู่กับยูกิตลอดไปนะครับ ได้ทั้งบุญ แล้วก็สนุกสนานด้วย ขอให้หนูเป็นที่รักของทุกคนที่กำลังชมตอนนี้ ตลอดไป พี่คนนี้ สัญญาว่า ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ขนาดไหน พี่จะอยู่เคียงข้างหนูตลอดไปนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่นะคะ สำหรับทุกๆอย่าง หนูก็คือกันค่ะ ในวันที่พี่สุข ในวันที่พี่เศร้า ในวันที่พี่มีเรื่องไม่สบายใจ หนูจะอยู่เคียงข้างอ้ายตลอด ขอบคุณนะคะ
รักป๊าป๊านะคะ
ขอบคุณค่ะ กะ รักป๊านะคะ รักมากด้วย อบอุ่นใจเสมอเมื่อเธอชิดใกล้ เธอไม่เหมือนกับใครต่อใครที่เคยเจอ คอยถามไทยห่วงใยฉันเสมอ ได้แต่คอยเฝ้าคิดถึงเธอยามห่างไกล
ฉันก็เป็นเหมือนเธอนะที่รัก อาจจะเป็นเพราะรักเธอมากจนหมดใจ แม้จะอยู่ไกลกันสักแค่ไหน แต่ข้างในหัวใจของฉันมีแต่เธอ
โปรดอยู่อย่างนี้ กับฉันอย่าเปลี่ยนใจ
จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป ฉันขอสัญญา
ในใจของฉัน ตอนนี้รู้เพียงว่าฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอได้ยิน
ได้ยินไหม
ไหม
เก็บรักฉันไว้นานๆเก็บเอาไว้ในหัวใจ จับมือฉันเอาไว้แม้เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
จะเก็บรักไปนานๆเก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ จะจับมือน้องเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ
เพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ให้นานๆ
15 ปีเป็นสาวเหรอเด้อ แต่ว่าพอยังตู่บอกว่า20 ปียังสิปล่อยพะนะวะ
บอก โปรดอยู่อย่างนี้ กับน้องอย่าเปลี่ยนใจ
จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป ไอขอสัญญา
ในใจของน้อง ตอนนี้รู้เพียงว่า น้องหักอาย
อายก็หักเจ้า
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
เก็บรักฉันไว้นานๆเก็บเอาไว้ในหัวใจ จับมือฉันเอาไว้แม้เกิดอะไรอย่าปล่อยมือ
จะเก็บรักไปนานๆเก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ จะจับมือยูกิเอาไว้แม้เกิดอะไรไม่ปล่อยมือ
เพราะเราสองคนมีใจให้กัน จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ให้นานๆเพราะเราสองคนมีใจให้กัน
จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้
จะช่วยกันเก็บรักนี้ไว้ ให้นานนา
นานนาน ขอบคุณที่รักเราสองคนนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ทุกคนนะครับขอบคุณแฟนๆที่อยู่ในกลุ่มปิดด้วยที่ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับสร้างศาลาการเรียนและหอระฆังด้วยกันนะครับ
น ขอบคุณนะคะ
ช่วงนี้นะครับน้องยูกิ
ค่ะ
เรามีของขวัญครับจากพี่มาจากทางไกล
ค่ะ
กทมเลยนะเดินทางมาหาเรานะครับจาก
แม่
ศิวาลัย เดมอนนะครับร้าน ETG People นะครับ
ค่ะก่อนอื่นสวัสดีแม่ๆทุกๆคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ก็มาถึงวันนี้ก็ดีใจแทนยูกิด้วยเนาะที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เฝ้าดู ตลอดตั้งแต่ เริ่มเข้ามาอยู่ในวงพี่นกเนาะ น้องก็มีพัฒนาการอย่างดีมาโดยตลอด ก็พี่จีจี้และทีมงานทุกคนก็ จะเป็นกำลัง support ให้น้องไปถึงฝั่งฝันตลอดไปจ้ะ
ขอบคุณนะคะพี่จี้ขอบคุณพี่จี้นะคะ
แล้วก็ในครั้งนี้เราก็ได้เตรียมมงกุฎ ให้กับราชินีหมอลำสุดยอดราชินีหมอลำแล้วก็สุดยอดราชาหมอลำแฟนๆของแม่ๆทุกคนที่รอคอยในวันนี้ค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลย วันนี้ ความรักจะสมบูรณ์ไม่ได้เลยถ้าขาดสิ่งนี้ไป
ค่ะ
พี่จีจี ก่อนจะมอบมงกุฎ ได้เตรียมแหวนคู่ใจไว้ให้น้องทั้งสองด้วย ใส่เลยไหมคะแม่ ใส่เลยนะคะ แหวนนี้เป็นแค่แหวนแทนใจ ให้น้องทั้งสอง รักกันตลอดไปจ้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้น้อง เปลี่ยนกันใส่ด้วยเหรอคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ของน้องยูกิเป็นแหวนเพชรที่พี่นก ตั้งใจมากเลยบอกว่า <laughs> โอ้โห มอบเลยไหมคะ เชิญเลยจ้า นิ้วไหนดีคะ ถึงทีลาหรือเปล่าคะแม่ มือแม่สั่นมากลูก ขอมอบให้เองได้ไหมคะ <laughs> ว้าว ช่างพอดีเหลือเกินค่ะแหวน ขอให้น้องทั้งคู่มีความสุขนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวจะมอบมงกุฎนะ
อบอุ่นมากครับพี่น้องแฟนๆครับ แล้วก็ มอบมงกุฎให้ด้วยนะครับ จากพี่จีจี้นะครับ ซึ่งเดินทางไกลนะครับ มางานนี้โดยเฉพาะครับพี่น้องแฟนๆครับ สวยหล่อไหมครับ ถ้าสวยหล่อปรบมือด้วยนะครับพี่น้องแฟนๆครับ
ขอบคุณพี่จีจีพี่โป้นะครับขอบคุณพี่แพทด้วยนะครับพี่ จีน่านะครับแล้วก็ น้องๆแอดมินนะครับจากร้านพี่จีจี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับความรักความเมตตาที่รักนกกับน้องมาตลอดนะครับตั้งแต่เรา ยังไลฟ์สดในบ้านกันเนาะน้องโยกิเนาะนะครับจนตอนนี้เรามาไลฟ์กลุ่มปิดนะครับก็ได้แรงรักแรงสนับสนุนแรงเมตตาจากแฟนๆมาตลอดนะครับ นกมีความสุขมากนะครับวันนี้บอกเลยว่า ในชีวิตนกไม่รู้ว่า ลำบากมามากมายขนาดไหน น้องยูกิเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมา มากมายขนาดไหน แต่วันนี้ขอบคุณความอบอุ่นจากทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่มอบให้นกกับน้อง อย่าบอกว่าเราสองคนมีความสุขมาก นะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆเสียงวิหกทุกคนพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติในวันนี้ มีความสุขไปด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับผมขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับนี่คือเสียงจากบอสนกนะครับเดี๋ยวยังมี ผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งน้องยูกิให้การเคารพรักนั่นก็คือ คุณตานะครับคุณตาของน้องยูกินะครับเดี๋ยวขึ้นมาอวยพรให้กับน้องยูกิขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นสู่บนเวทีนะครับ อบอุ่นนะครับพี่น้องแฟนๆนะครับถือว่าเป็นมือ แห่งความอบอุ่นนะครับของทีมงานและกับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับหมอลำเสียงวิหกนะครับ
ครับ ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น แฟนเพลง แล้วก็ ท่านมาจากต่างประเทศแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับ ซึ่งให้ความอุปการะ กับหลานสาวคน ที่รัก หลานสาวคนเล็กของผมนะครับ ครับวันนี้ผมได้มีโอกาส ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ มาพบกับพี่น้อง ชาวตำบลคอใหญ่ แล้วก็ บ้าน หนองแคนใช่ไหมครับ อำเภอกู่แก้ว ผม ในฐานะซึ่งเป็น คุณตาของน้องยูกิแล้วก็น้องใบหม่อน นะครับ ซึ่งผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก อยู่จังหวัดชัยภูมิครับผม วันนี้ผมได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมใคร่ขออนุญาตฝาก หลานสาวผมเอาไว้อยู่ในอ้อมใจของท่านไปตลอดไปนะครับ ช่วงนี้ผม จะขอโอกาสนี้อวยพรให้กับหลานสาวผม ทั้งคู่นะครับว่าบ่อยบ่มาคือทรงที่ได้หลานเคยวันนี้แต่ว่า
โอ้โหมีเค้กมาด้วยนะครับผมมีเค้กมาด้วย
ครับ น้องพี่น้อง เป็นทรงคืออยู่ได้แมนบ่พี่น้องว่า
ครับ
ครับบ่แม่นนะครับก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้กับสายแน่นจองบุญวาสนาผ้ามาก็หมายถึงว่า วาสนาคนชัยภูมิที่มาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องสร้างอำเภอกูแก้วก็ขอฝากไปด้วยนะครับเด้อ ก็ขอให้
สุดยอด
นะครับให้หลานสาวของกับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าต่อไปอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็พร้อมทั้ง บอสนกพงศกร ชื่อเสียงอยู่ในจังหวัดชัยภูมิก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่านามวิหก ดังมากนะครับก็ขอให้
ครับ
ท่านหัวหน้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญผลสำเร็จอยู่ข้างหน้าขอขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณตาน้องยูกิครับ บอสนกครับ เค้กจากบ้านดาวไก่น้อยฝากมา birthday แล้วก็
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเค้กจากแม่แม่บ้านดาวไก่น้อยนะคะ แล้วก็เค้กจากอีพ่ออีแม่ทุกๆบ้านเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะคะ
ดีใจไหมคะ
กะดีใจมากค่ะ รักทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าสีบอ
ครับ
บางคนอาจจะไม่เคยเจอหน้ากันนะคะ แต่กะ รักทุกคนมากเหมือนกันนะคะ รอวันที่ได้เจอกันนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
เชิญอาจารย์นักดนตรี
ค่ะ
เชิญอาจารย์นักดนตรีหน่อยครับ นักดนตรีข่อยว่าเมาหรอบ่ มาทำไม อาจารย์นักดนตรีเชิญบนเวทีหน่อยนะครับ อาจารย์นักดนตรีทีม หมอลำ เสียงวิหกนะครับ อาจารย์นักดนตรี
ครับ วันนี้
เพนปากกาแบนโอ้มือนี้บ้านดังเสียงวิหกเนาะ
<laughs> เป็นปากกาแบน
วันนี้เพนปากกาแบน
<laughs> โอเค เป็นปากกาแบนได้
เพนปากกาแบนเชิญครับ
ครับ
อาจารย์มอสแฉแตกไปไหน
น้องกี่วันนี้เรามาในตรีมอาชีพ พี่มาเป็นทหารเรือ หนูเป็นนางงามยูนิเวอร์สนะครับ
แม่เป็นพยาบาลสาว
พยาบาลสาวขออนุญาตนะครับ บ้านพงศกรเพ็ญปากา ตัดสุดมาให้ใส่สุดครูแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตใส่ตามใจเจ้าของวันเกิดแล้วกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวชุดคู่เอาไว้ใส่ไลท์
ไลหน้า
47 นะครับแม่ครับ
47นะครับ
นะครับ
แต่ชุดบอกเลยสวยมาก
สวยมากๆครับ
เป็นคนไปเอาให้อุ้ยงามงามอ่อนซ้อนไหล
ไอ
ตอนที่ไปเอาชุดให้น้องที่จริงแล้วแม่นุบอกว่าอุ้ยอยากใส่แบบนี้บ้างแม่นุ
เดี๋ยวใส่ชุดยูกิใช่ไหมเออนั่นแหละแมน
แม่มันนี่เป็นมิสแกนก็ต้องรายงานตัวแบบมิสแกน
มิสแกนรายงานตัวแบบมิสแกน มาดข้อติลูก
แม่นค่ะแม่
มิสแกนชัยภูมิ
อุดรแล้วเนาะแม่
ติมิสแกนอุดรธานี
ยูกิเพ็ญผกา มิสแกรนด์อุดรธานี
ออดซ่อนไหล หมด
เอาก็หัวกักใจไอ เอา ก็ต้องรายงานตัวแบบนี้ดิ
หมด
กสิบ่อุดรธานีจะได้เนาะสื่อทีไว้อยู่บ้านข้อบักหลายหมอง
กับปักหลักปักฐานปะนั่นเนาะ
ได้ยินข่าวว่าที่สร้างเงื่อนแล้วอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง
อายว่าต้องอยู่ไกลกันไปอยู่น้ำกันเลย